วัสดีครับ อุ้ย เรียนอยู่
ก็เรียนอยู่ก็ไล่ไป ลุงจีกินข้าวยัง
เดี๋ยวครูก็มาอีกน่ะ
กินแล้วครับ
หนูกินข้าวไม่หมดหนูจะมาแอบกินในห้องเรียน
เรียนเรียนถึงกี่โมงเนี่ย
สองทุ่มครึ่ง
นานแท้วะ
เออเรียนนานจังก็อยากถามผอเหมือนกันนะแต่ไม่กล้า
แล้วทำไมไม่ค่อยไลฟ์อ่ะเดี๋ยวนี้หรือว่ายังไง ไม่ค่อยเห็น
หนู หนูไลฟ์ตอนดึกมันมันแบบไม่ค่อยมีใครมาดูหนูก็ลงไลฟ์เลยงอน
ไม่มีคนมาดูคือลงไลฟ์เลย
งอนไงให้เวลาแค่หนึ่งนาทีอ่ะไม่มีใครมาดู
อืม ให้เวลาแค่หนึ่งนาทีไม่มีใครหนึ่งนาทีนี้ไลฟ์มันแจ้งเตือนหรือยังก่อน
นะนวล
สวัสดีครับ
นี่ ใครสวยกว่ากัน
อุ้ย สวยทุกแต่สวยทั้งคู่เลย สวยคนละแบบ อ่า
ตอบได้ดีนะ
ตอบแบบพระเอกอ่ะ
แล้วใครเป็นนางร้ายเนี่ย
อุ้ย นางร้ายไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนางอาใจ อาจจะเป็นหนูก็ได้
เนี่ยลุงพีล้อไปทั่วเลย
บอกคนข้างๆนะไม่ได้บอกหนู นี่อย่างเป็นอย่าง อ๋อจะเต้นจะเต้น ครูเขามาสั่งงานเสร็จแล้วเขาก็ไปใช่ปะ
รู้จักประธานบริษัทเปล่า
รู้จัก
ผมนี่แหละ
ผมเดี๋ยวนี้นักเรียนเขาไม่ต้องตัดผมมันเนาะใช่ปะ
เขาบอกว่าคนหัวเถิกอะจะจะมีเงินล้าน
ไม่ <coughs> แต่ทางเนี้ยเขาบอกว่าคนหัวเถิกอะจะใหญ่มาก
ครูถามว่าทุกคนรักในการเรียนจริงหรือไม่พวกเราตอบว่าไม่
คุณแล้วคุณแล้วครูเขาจะรู้สึกยังไงวะเนี่ย
ไม่